ดูจากสภาพแล้วนักเรียนเอาลูกโป่งมาโรงเรียนนะคะ แล้วก็ มันทะลุตรงคนที่พักนะจ๊ะคนแรกก็หัก1คะแนนก็ตี1ครั้งนะคะ ปึ๊บ
ว้าวตึกใหม่แล้วเนี่ยสวยจังเลย
ว้าวนี่ เออ เออฉันก็ว่างั้นเลยนะ เออไปเข้าห้องกันเถอะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีครับคุณคร
โอูเค ทุกคนไปเลือกที่นั่งได้เลยนะ
ครับ
ครับ
คุณครูครับเป็นหัวหน้าห้องต้องทำไงครับ
เดี๋ยวครูยังไม่ได้ให้เลือก เดี๋ยวครูจะเช็คชื่อก่อน เด็กชายณัฐภูมินทร์เอ้ยไม่ใช่ เด็กชายเลโอ
มาครับ
เด็กชาย
เลโอ
เด็กชายยุงลาย
ขนมกับเราไหม
มาครับ
เลโอนี่นายกินขนมกับเราไหม
เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงนักเรียน
เอ๊ะ
ได้ทำลายข้าวของไปแล้วนะแป๊บนึง เด็กชายยุงลาย
มาครับ
เด็กชายนิกกี้ เอา ไม่เป็นไร
อ๋อ
เด็ก
พอดีเขาไม่สบายอะครับเขาคอแหบ
มันติดไม้ เขาเจ็บปากครับเขาพอดีว่าเขาเผลอไปด่าผึ้งแล้วโดนมัน
ครับเมื่อกี้ผมนอนเมื่อกี้ผมหลับเมื่อกี้ผมเผลอหลับ
ต่อยปากก็ไงครับ
<laughs> โอเค
อ่า
เด็กชาย
ไหนมึงบอกว่ามึงโดนผึ้งต่อยปากไง
<laughs> เด็กชายบัญชาเอ้ยเด็กชายนิกกี้
แอบกิน
อ้าวฮะ เอา ไม่ขานนะเด็กชายนิกกี้
เฮ้ยอะไรวะ ทำไมพังอีกแล้วอ่ะ มาครับ โอ้
เดี๋ยวได้แป๊บนึง
ทำไมพังวะ
ทำไม เด็กชายตัวนี้รู้สึกว่ามันดูอนาถเนาะแป๊บนึงนะ เด็กชายเอิร์ธ
อร่อยดี
เอ้ยเด็กชายเอิร์ธอย่ากินขนมในห้องเรียน
เอ้ย ไม่ได้กินครับอะไรอะไรครับอะไรครับ
ครูเห็นกับตา
เปล่าครับ
เห็น
ไอก็เออไอเลโอกินครับ
ขอโทษนะครับคุณครูเด็กชายเอิร์ธน่าจะอ้วนมากเลยนะครับ
<laughs>
เฮ้ยแกพูดอย่างนี้มันดูถูกกันนี่หวะ
โอ้โห
นี่
ใจเย็นๆนะ มา เดี๋ยวครูเช็คชื่อเสร็จแล้วใช่ไหม
ครูไม่รู้ซะแล้วผมเก่งคณิตขนาดไหนเดี๋ยวโชว์นี่1 บวก 1เท่ากับ 3นะ
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวครูจะเริ่มคาบเรียนแล้วนะ เดี๋ยวครูไปเอากระดาษแป๊บนึง
ครับ
โอเค มา เดี๋ยวครูจะเริ่มคาบแรกเลยนะ เดี๋ยวครูจะบอกได้ว่าวันนี้
ครับเอ้ย คาบอะไรครับคาบอะไรคาบอะไร
คาบคณิตนั่นเอ ง
โอ้ครูไม่ดูแสดงผมเป็นใคร
ไม่เป็นไร
เอาขอโทษครับ
เดี๋ยวครูจะบอกกิจกรรม
จริงๆผมน่ะเป็น
ในคาบนี้
กิจกรรมอะไรครับผมเก่งมากเลยนะเนี่ยฮะ
พระราชน ยุทธระดับ 900 ล้านล้าน
อะไร900 ล้านล้าน
เอ้ยอย่าละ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 
เฮ้ยเฮ้ยนักเรียนไปนั่งที่ โอเคเดี๋ยวคุณครูจะบอกวิธีการเล่นในคาบนี้นะ คือวิธีการเล่นก็คือเดี๋ยวครูจะบอกเลขมาหนึ่งตัวก็เช่น10 20อะไรอย่างนี้ไม่ก็ก็อันนี้
10 20 30 40
อ่ะ เดี๋ยวแล้วครูก็จะสุ่มเครื่องหมายมาหนึ่งตัว
นั่งชิวอยู่ ไฟ
และจะ
ฮะ
ให้นักเรียนคิดว่าจะเอาอะไรมา
ฮะ
อะไรกับอะไร
ฮะ
เช่น เลข
ฮะ
ที่ครูสุ่มได้ก็คือ25ใช่ไหมอ่ะแล้วเครื่องหมายก็คือคูณ
ฮะ ฮะ
แล้วหลังจากนั้น
ฮะ
ก็คือ อะไรคูณกับอะไรได้25ใช่ไหมอ่ะแล้วเดี๋ยวจะนับ
อย่าง เข้าใจ
1 ถึง 3ให้พิมพ์อะไรก็ได้ในช่องแชท อ่ะเลข เป็นกออะไรพิมพ์อะไรก็ได้
พิมพ์ช่องแชทไม่เป็นครับครู พิมพ์ช่องแชทไม่เป็นครับครู
งั้นก็เดี๋ยวจะถ้าใครนับ1 ถึง 3ให้กระโดดถ้าใครกระโดดก่อนจะได้ตอบก่อนนะแล้วก็ถ้าใครตอบได้จะ
มันรู้หรือเปล่า อ๋อพิมพ์เป็นแล้ว
ถ้าใครตอบได้ครบ10อ่ะ ถ้าพิมพ์ไปแล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้นะถ้าใครพิมพ์ก่อนแต่ว่าถ้าพิมพ์ก่อนเวลาโดนจะไม่ได้เล่น
เปลี่ยน
ก็ แล้วก็ถ้าตอบได้ให้1คะแนน แล้วก็ถ้าใครตอบได้รัวมากกว่า3ครั้งจะแบน2ตา
โอเคครับ
ครู
แต่ว่าคุณครูดูไอเพื่อนผมก่อนดิไอเอิร์ธอะ
คนนี้น่าจะเป็นเด็กที่เกเรที่สุดในห้องแล้วครูว่านะ
แม่นอยู่แล้วไฟไหม้ไหมครู
เฮ้ย เดี๋ยวครูจะบอกเลขนะ เลขก็คือเลข เลขอะไรดีเลข11แล้วก็
โอ้โห
คูณ มา
โอ้โห11คูณ
ก็คือ11
อ๋อมีนี่หว่า
มีอ่ะ
เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวครูจะเริ่มแล้วนะ3ไม่ใช่1 2 3เริ่ม โอเคเด็กชาย เอิร์ธตอบก่อนนะเดี๋ยวเราจะให้มายืนอยู่ข้างหน้าแล้วตอบนะว่า11กับคูณแล้วเอ้ย อะไร คูณอะไรได้11นะอ่ะ อะไรคูณอะไรได้11ครับ
5.5 คูณ 2ครับ
ฮะ55ฮะ 50 5.5คูณ
5.5
5.5ครับครู
5.5 คูณ 2 5.5 คูณ 2
เดี๋ยวคำหนึ่ง
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับครู
อ๋อโอเคถูกมาถูกเยี่ยมเยอะเยี่ยมยอดครับโอเคได้หนึ่งไปคะแนน
เก่งมากเลยเพื่อน
ได้ไปหนึ่งคะแนน
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับครู
ได้เลยครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะ
เพื่อนนายเก่งจังเลย
ครับครู
โอเคมา
ธรรมดา
เดี๋ยวครูจะให้ตัวเลขใหม่นะ
ครับ
เลข100กับ หาร มา ก็คืออะไรหารอะไรได้100นะมา1 2 3เริ่มเกม เด็กชายเอิร์ธพอเดี๋ยว มันจะมีอยู่สองคนที่พิมพ์ก่อนเราเริ่มก็คือเด็กชายเลโอกับ เด็กชายนิกกี้ ก็แสดงว่าเด็กชายเอิร์ธ ได้ตอบอีก มา อะไรหารแล้ว อะไรหารกับอะไรได้100ครับ
1,000 หาร 10ครับ
โอเคถูกต้องครับ ได้ไปอีกหนึ่งคะแนน มาเดี๋ยวครูจะ อันนี้คือตาที่สองนะ มาเดี๋ยวครูขอคิดก่อนเอาเลขอะไรกับเครื่องหมายอะไรดี20กับ ลบแล้วกัน ไม่เอาครูขอไม่เอาไออันนี้ได้ไหมแบบ21 ลบ 1อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันง่ายไป โอเคนะมาหนึ่ง
เอานะครับ
ฮะอะไร
เมื่อกี้อาหารอะไรไล่หารอะไรนะหารอะไรนะ
อ๋อเมื่อ กี้ครูบอกว่าอะไรลบกับอะไรได้20ไม่เอาแบบ21 ลบ 1นะไม่เอานะครูเดี๋ยวมันง่ายไป
21ใช่ไหมครับ
มา 20
เอ้ยไม่ใช่20ใช่ไหม
ใช่มา
20กับเครื่องหมายลบ
ใช่มา
50,000
โอเคเดี๋ยวครูจะให้พิมพ์แล้วนะ มา1 2 3โอเคเด็กชายนิกกี้พิมพ์ก่อนนะออกมาเลยออกมาหน้าห้องมาตอบ อะไรลบกับอะไรได้20ครับ
1,000,000 ลบ 999,080
<laughs> โอเคถูกต้องครับได้หนึ่งคะแนน
เดี๋ยวนะ อันนี้ขอฟังใหม่ ฟังไม่ทัน
เอ้ยครู
1,000,000 ลบ
มันผิดไม่ใช่หรอเขาบอกว่า9,800
999,080 999,080
980ไม่ใช่หรอ
โอเคเข้าใจแล้วมา
9,000
เริ่มใหม่เลย
9,900ไม่ใช่เหรอ9,998เอ้ย80 80
ไอ้นิกกี้
เริ่มเลยไหม
เมื่อกี้ครูเห็นมีคนแอบมองอะทำไงดี
นั่นแหละ
ใคร
นักเรียนที่เข้าไปเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอนักเรียนโดดเรียนเหรอ
อยู่คุยอะไรเนี่ย
เอ้ยโดดเรียน
นักเรียนโดดเรียน
เฮ้ยครูเดี๋ยวไปเอาปืนก่อน
เอ้ยครูเอ้ยนักเรียนใจเย็นๆ
เราอยู่โรง เรียนเลย ดูด ดูด
เอ้ย มีคนโทรมา รับสาย รับสาย โอเค สวัสดีครับ อ๋อ แม่ของนิกกี้เหรอ อ๋อ กลับบ้านเหรอ โอเค วางสาย เด็กชายนิกกี้ กลับบ้านได้แล้วนะ แม่เรียก
อะไรครับ
ครับ
โอเค อุ้ย
สวัสดีครับ ครู
โอเค
บ๊ายบายนะเพื่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้
เออบ๊ายบายนะ เดี๋ยว
โอเค ตอนนี้ก็เหลือนักเรียน3คนแล้ว อ่ะ เดี๋ยวครูจะบอกคะแนนแล้วนะ
ครูครับขอโทษนะครับที่มาสาย
โอ้ไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มไปนานแล้วนะคาบแรก
นายก็
เลือกที่นั่งได้เลย
เอาขวดน้ำขวดน้ำหล่น
ไปเลือกที่นั่งได้เลย
เอาขวดน้ำหล่นน่ะ อ่ะเอาขวดน้ำนายไป
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ ตรงนั้นมีนักเรียนนั่งแล้ว ตรงนั้นมีนักเรียนนั่งแล้ว เอ้ย
เฮ้ยระวังติดไข้
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครูลืมว่าตรงนั้นมีหรือยังอ๋อยังนะยัง นั่งที่เดิมนั่งตรงนั้นได้เลยครูลืม
ข้านี่แหละตัวเต็งห้อง
โอเค มา เดี๋ยวครู เอ้ย นักเรียนใหม่ เอ้ย นักเรียนที่เข้ามาใหม่ รู้กฎกติกาเล่นยัง
เล่นยังไงล่ะครับ
เดี๋ยว
เล่นอะไรล่ะครับ
ครูจะอธิบายให้ ก็คือ มา เดี๋ยวครูจะเริ่ม เอ้ย เดี๋ยวครูต้องบอกคะแนนก่อน ก็คือเด็กชายนิกกี้ใช่ไหม ได้กลับบ้านไปแล้ว แต่แล้วก็ ตอนนี้ก็คือเด็กชายเอิร์ธนำอยู่2คะแนนนะ ทั้งห้อง มา เดี๋ยวครูจะ นับ 3 2 1นะ เอ้ย เดี๋ยวครูจะนับ1 2 3มา 1
ต้อง
ไม่ครูครับ
บอกเลขก่อนไม่ใช่เหรอครับ
ฮะ
บอกเลขยัง
โอ๊ยลืมเลยครูลืม มา เลข40กับบวก ก็คืออะไรบวกกับอะไรได้40นะ มา
20 ครับ20
1
20
ยังครูยังไม่ได้บอกเลย
โอ้ย
มา3 2 1เอ้ย1ไม่พูดผิดขอโทษครูพูดผิด อ่ะ โอเค เดี๋ยวครูจะเริ่มนับ1 ถึง 3เอ้ยถูกแล้ว1 ถึง 3นะ3เอ้ย1 2 3เริ่มพิมพ์
20ครับ
โอ้
ผมได้ก่อนครับ
ใช่
ก่อนสิ
เด็กชายเอิร์ธ เด็กชายเอิร์ธบอกก่อนนะโอเคมายืนหน้าห้องอะไรบวกกับอะไรได้40 นะ
20บวก 20ครับ20บวก20
20บวก20ถูกต้องครับได้อีก1คะแนนโอเคเดี๋ยวครูจะ เริ่มเอ้ยครูว่ามันน่าจะมันน่าจะนานไปเดี๋ยวครูให้5คะแนนเลยดีกว่า5คะแนนถึงจะจบเพราะว่า10คะแนนน่าจะนานไป มาเดี๋ยวครูจะบอกตัวเลขแล้วนะ นั่นคือ85ลบ85กับลบนะอะไรลบกับอะไรได้85มา3เอ้ยไม่ใช่1 2 3เริ่มพิมพ์ได้ โอเคเด็กชายเอิร์ธนะได้พิมพ์อีกแล้วเดี๋ยวครูว่า พอตานี้เสร็จครูจะแบนและเยอะเกินไปแล้ว มา อะไร
42.5ครับ
ฮะอะไร42บอกใหม่ได้ไหม อะไรลบกับอะไรได้85
42 ลบเหรอโอเคผิดครับโอเคกลับใหม่กลับ
อ้าว
เอ้า
งั้นเอาใหม่นะ
ได้ยินเป็นบวก
1
อ่ะเอาถามเอ้ยครูครับเอาใหม่ก่อนได้ไหม
อ่ะก็คือลบกับ85กับลบนะ
ลืมอีกแล้ว
มา1
อ๋อ
1 2 3เริ่มพิมพ์ได้ โอเคเด็กชายเลโอพิมพ์ก่อน มา
อะไรนะ อะไรลบได้85ใช่ไหมครู
ใช่
โอเค เริ่มเลยไหมครู
เริ่มเลยเริ่มบอกเลย
เอ
โอเคครับ170ลบ85ครับ
อ๋อ
ผมฉลาด
ใช่ใช่ใช่ถูกถูกถูกโอเคเด็กชายเลโอได้ไป1คะแนน เอ้ยเด็กชายเอิร์ธยังไม่โดนแบนนะเพราะว่าเมื่อกี้ตอบไม่ได้ โอเคเดี๋ยวตาเดี๋ยวครูจะบอกคะแนนแล้วนะ
ไม่ตอบว่า
เอ้ยไม่ใช่ครูพูดผิดเดี๋ยวครูจะบอกเลขนะ เลข40กับ คูณ มา
40กับคูณใช่ไหมครับครู
ใช่ อะไรคูณกับอะไรได้40มา เดี๋ยวครูจะนับ1 ถึง 3แล้วนะ1 2 3เริ่ม โอเคเด็กชาย
โอ้เร็วพิมพ์ก่อน
เอิร์ธ ได้พูดเด็กชายเอิร์ธ
อ่ะครูไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เอ้ยครูมองผิดโทษครูมองผิดเด็กชายเดโอมาเด็กชายเดโอ
ครับ คำตอบก็คือ5คูณ8ครับ
ถูกต้องได้ไปอีก1คะแนน ตอนนี้เด็กชาย
อ้าว5 คะแนนไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ ฮะ
เออ
ตอนนี้เด็กชายเลโอได้ไป2คะแนนแล้วแล้วเอิร์ธเด็กชายเอิร์ธได้ไป3คะแนนแล้ว
เออหนึ่งก็ได้
เด็กชายยุงลายได้ไป0แล้วเด็กชายไม้ก็ได้ไป0แล้วโอเค มา เดี๋ยวครูจะบอกเลขอีก มา60บวก มา1 2 3เริ่มพิมพ์ โอเค เด็กชายเลโอ มา ตอบว่าอะไรครับ
อะไรบวกได้60ใช่ไหมครู
เลโอได้อย่างไรดู
ใช่
ใช่เหรอครู
ก่อน
ครูเขาพิมพ์ก่อนครู
ดูดีๆก่อน
แป๊บนึงขอดูขอเช็ค
ผมพิมพ์ก่อน
ครูขอเช็คก่อนแป๊บนึง เฮ้ยมันเดี๋ยวแป๊บนึงครูแหลก แป๊บนึงนะเดี๋ยว
ฮะ
ครูไม่เห็นแป๊บนึง
ครูผมพิมพ์ก่อนนะเนี่ย
เดี๋ยว
ใช่เขาพิมพ์ก่อนครู เออใช่แล้วพิมพ์ก่อน
เออว่ะ มา
รับที่ไปเลย
ก็ได้มา ครูมองไม่ทันเมื่อกี้
ถ้าเขาตอบครั้งนี้คือเขาจะโดนแบนใช่ไหมครู
ใช่ เพราะว่าเขาได้คะแนนเยอะเกินไปแล้ว
และถ้าผมตอบอีกทีผมก็จะโดนแบนใช่ไหม
ใช่ มา ตอบว่าอะไรครับ
30 บวก 30ครับ
ถูกต้อง โอเค ตานี้คุณอีกเอ้ย
น้องเลยผม
แบนหนึ่งตา
เร็ว
เอ้ยแบนสองตาผู้ผิด
เอ้ยครูแบ
อ่ะอีกหนึ่งตา
แบนสองตา
นสองตา
มา
เพราะว่า
อุ้ย
เฮ้ย
ผมอยากให้
เลโอ อีกตา นายตอบได้อีกรอบเดียวนายก็จะโดนเบนเหมือนฉันแล้วอ๋อฮ่าฮ่าฮ่าข้าไปเล่นรอแล้วล่ะ
เพราะผมอยากให้อีกคนนึงมันเจอกับอีกคนนึงอ่ะเนี่ยคนเนี้ยคนที่ร้องไห้กับคนที่ยืนบนโต๊ะอ่ะ
โอเค เดี๋ยวครูจะบอกตาใหม่ละเดี๋ยวตัวเลขก็คือ110กับลบ มาหนึ่งเอ้ยตอนนี้
ครูครับตอนนี้ผมโดนแบนใช่ไหม
อ๋อตอนนี้ก็คือเด็กชายเอิร์ธโดนแบนแล้ว โดนแบนสองตา
ขอนั่งด้วย
ไม่ได้เด็กชายเอิร์ธต้องไปนั่งกับที่
เฮ้ย
มา
ตัว
หนึ่ง สอง สาม โอเคเด็กชายเลโอได้
โอเคครับ220ลบ110ครับ
โอเค ได้
โอเคโดนแบน
ไอเลโอโดนแบนแล้ว
โดนแบนแล้วเด็กชายเลโอโดนแบนแล้วเดี๋ยว
เย้ แล้ว ไอโลกลับไปใหม่โอ้เฉย
<laughs> มา
ขอคำถามง่ายๆครับครู
ได้เดี๋ยวเอาถามง่ายๆให้เดี๋ยวครูจะบอกตัวเลขแล้วนะครูจะบอกตัวเลขแล้วนะ10กับลบ
ครับครู
10กับลบมา 3 2 1เริ่มพิมพ์เริ่มพิมพ์ ใครพิมพ์ก่อน เอาใหม่ได้ไหม
ยุงลายเชอร์
ครูไม่เห็นอะครูไม่เห็น
ไม่หรือเปล่า
ครูไม่เห็นอะเอาใหม่ได้ไหม
ไม่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่า
10ลบใช่ไหม 10ลบใช่ไหมครับครู
ครู ใช่ครูมองไม่ทันอะเมื่อกี้เอาใหม่ อะไรลบกับอะไรได้10นะมา3 2 เอ้ย1 2 3เริ่มพิมพ์ โอเคเด็กชายไม้เด็กชายไม้ได้พิมพ์ก่อนออกมายืนหน้าห้องแล้วก็พูดเลย
20ลบ10ครับ
ถูกต้อง มา
เอ้ยเพื่อน
ตอนนี้ผมปลดจากการโดนแบนแล้วครับ
ใช่ตอนนี้เด็กชายเอิร์ธปลดแล้วโดนปลดแล้ว มา เดี๋ยวครูจะบอกตัวเลขนะ100กับบวก
เอากลับมา โอ้
มา
เฮ้ยแป๊บนึง
3 เอ้ย
เอ้ยทำไมมาเก่ง
1 1 2 3เริ่มพิมพ์ เด็กชายไม้เริ่มพิมพ์ก่อนนะ
ไอเอิร์ธไม้น่าจะเก่งกว่าแน่เลยเพื่อน
บวกบวกบวกใช่ไหมครูบวกบวกใช่ไหมครับ
บวกอะไรบวกได้100ครับ
50บวก50ครับ
ถูกต้อง ตอนนี้เด็กชาย
เอ้ยทำไมมันเริ่มเก่งแล้วเนี่ย
เลโอได้ปลดจากการโดนแบนแล้ว
เย่มี10แต้ม
ตอนนี้เดี๋ยวจะบอกคะแนนนะตอนนี้เลโอได้ไป3คะแนนเอิร์ธได้ไป4คะแนน
เอายากๆได้ไหมเอายากๆได้ไหมเอาแบบยากๆเลย
อะไรเหรอ
แต่ถ้าเกิดยากๆแต่ถ้าเกิดยากแต่ถ้าเกิดยากๆเด็กชายเอิร์ธจะตอบได้คนเดียว
ครู ผมได้4ไม่ใช่หรอผมจำได้ครู
3
สาม
ครูเขียนคะแนนอยู่ครูเขียนคะแนนไว้อยู่ต้อง3ดิ
ใช่เหรอ อ๋อโอเค
โอเคเด็กชายเอิร์ธได้ไป 4 ไม้ได้ไป2นะ
ครูครับผม ครูแล้วผมอ่ะ
ไม่มีเลย ฮะอ๋อเด็กชายไม้ได้ไป2เด็กชายยูโรได้ไป0เดี๋ยวจะเริ่มตาใหม่ อุ๊ยโอเคมา36กับ คูณ โอเคเดี๋ยวครูจะเริ่มนับแล้วนะ1 2 3เริ่มพิมพ์ได้ โอเคเด็กชายเลโอเด็กชายเลโอพิมพ์ก่อน
ครับ
มา
อะไรครูได้36ใช่ไหมครู
ใช่
18คูณ2ครับ
ถูกต้อง
ไม่นะ
ตอนนี้เด็กชายเลโอนำไป4แล้วนะ อุ้ยเดี๋ยวครูกั้นไว้ดีกว่ามันจะได้ไม่สับสนเดี๋ยวครูกั้นไว้นะ โอเค มา แล้วก็ ต่อไปก็61เอ้ยเอา65ดีกว่า65กับ คูณ
โอ้โห
<laughs> คูณอีกแล้วนะมาหนึ่ง
ก็มาแล้วก็มาแล้ว
หนึ่งสองสามเริ่มพิมพ์ เฮ้ยเมื่อกี้ครูไม่ได้ดูเอาใหม่ได้ไหม
กอด โอ้โหอะไรวะเนี่ย
งั้นก็เด็กชายเอิร์ธมาเด็กชายเอิร์ธก็ได้มา ตอบว่า
เอาเลยไหม
อะไร
32.5 คูณ 2
อะไรนะ
ได้ไหมครู
เมื่อกี้
32.5 คูณ 2
32.5 คูณ 2เหรอ
ครับ
ถูกต้องโอเคตอนนี้เราได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อย ก็คือ
5 คะแนนนะครู
ก็
ครูบอก
ก็สุดที่5คะแนนไง
ครูครับครูครับมี
ได้เข้าห้องน้ำได้แต่ว่าเราจะเลิกเรียนแล้วนะ
ตอนนี้เวลา อาทิตย์จะหมดแล้วเดี๋ยว
เข้าห้องน้ำทำไม เราจะเลิกเรียนแล้วนะ
เออ
โอ้แป๊บ
บิด
เดี๋ยว
ได้
ผมรีบไป
โอเคเดี๋ยวครูจะบอกคะแนนแล้วนะ ผู้ อันดับ4ก็คือ ยูโรได้ไป0คะแนนเย้ อันดับ3ก็คือ โอเค เข้ามาเลยอันดับ3ก็คือเด็กชายไม้ เด็กอันดับ2ก็คือเด็กชายเลโอ โอเคอันดับ1ก็คือเด็กชายเอิร์ธ
เก่งมากเลย
เก่งมากเลย
โอเค ก็คือครูลืมบอกหัวหน้าห้องนะเดี๋ยวครูจะบอกหัวหน้าห้องหัวหน้าห้องก็คือเด็กชายเลโอ
ครับ
รองหัวหน้าห้องก็คือเด็กชายยุงลาย โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะปล่อยนักเรียนแล้วนะ ก็คือเลิกคาบแล้ว
นะ
อยู่นิ่งๆครับครู
เฮ้ย โอเคเดี๋ยว หัวหน้าบอกทำความเคารพได้เลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณครู
คุณครู
เอ๊ะ โอเค เลิกเรียนได้เลย
ครับ
สวัสดีครับครูผมกลับบ้านก่อนนะครับ
สวัสดีครับครู
โอเค
กลับบ้านก่อนนะครับ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ
ครูครับแต่ผมไปเผาบ้านครูนะครับ
เออ
ผู้เล่นครับผู้เล่น